สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
สามัคคีปรองดองคุ้มครองประเทศไทย สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่วงเวลาของความเร้นลับพิสดารและตำนานความเชื่อกับบันทึกลึกลับ
หมดเดี๋ยวขึ้นไปหลังคา หนาวเหลือเกิน
ไขปริศนาอาถรรพ์ใต้ลำน้ำ ปรากฏการณ์ลึกลับ ยักษ์แม่ใหญ่
คุณผู้ชมครับ ยักษ์แม่ใหญ่หรือพระนางสุพรรณอัปสรตามตำนานบอกเอาไว้ว่าเป็นยักษ์ในวรรณคดีที่เคยมีหลักฐานความเชื่อเป็นรูปปั้นอยู่ที่วัดนางตะเคียนในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ ล่าสุดมีรายงานว่ามีผู้ฝันเห็นยักษ์แม่ใหญ่นอนสงบนิ่งอยู่ใต้ลำน้ำแม่กลอง จากความฝันก่อร่างเป็นความจริงได้อย่างไร นี่คือปรากฏการณ์ลึกลับยักษ์แม่ใหญ่ที่เราจะนำมาบันทึกไว้ในช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ
ร่วมสนับสนุนโดยเนสกาแฟกระป๋อง บันทึกทั่วไทยกับ Toyota Hilux Vigo Champ
บันทึกทั่วไทยวันนี้ ผมพร้อมกับเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ พาคุณผู้ชมเดินทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตร มาที่จังหวัดชัยนาทเพื่อพบกับความมหัศจรรย์ของปลาขมังธนูครับ สวัสดีครับ ปลาขมังธนูคือฉายาของปลาเสือทำไมถึงได้ชื่อว่าปลาเสือ และทำไมถึงได้ฉายาว่าปลาขมังธนู เราไปติดตามความมหัศจรรย์ของมันกันให้ชัดๆที่นี่เลยครับ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดชัยนาทครับ ลวดลายข้างลำตัวอย่างที่เห็นก็น่าจะเป็นที่มาที่ทำให้มันถูกเรียกว่าปลาเสือนั่นเองครับ เป็นปลาน้ำจืดคู่บ้านคู่เมืองของไทย ที่ใครต่างก็จดจำในความสามารถพิเศษเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร ในการหาอาหารของมันนั่นเอง คุณผู้ชมลองจับตาดูภาพต่อไปนี้ให้ดีครับ ปลาเสือเป็นปลาไม่กี่ชนิดในโลกที่สามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่เหนือน้ำได้ในระยะไกลครับ และที่สำคัญมันสามารถพ่นน้ำได้ โดยอาศัยแรงดันของแผ่นปิดเหงือกกับช่องเล็กๆใต้เพดานปาก เพื่อพ่นน้ำใส่แมลงให้ตกมาเป็นอาหารนั่นเองครับ ปลาเสือคือหนึ่งในความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของไทยครับ ที่นับวันแทบจะไม่มีให้เห็นอยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติอีกแล้ว และสำหรับสัปดาห์หน้าผม และเจ้า Toyota Hilux Vigo แชมป์คันเก่ง จะพาคุณผู้ชมไปบุกป่าฝั่งทะเลตะวันออกกันบ้างสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บันทึกทั่วไทยสนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ บันทึกลึกลับ บันทึกลึกลับ
ปรากฏการณ์ลึกลับวันนี้เกิดขึ้นกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อมีชาวบ้านฝันเห็นยักษ์จมอยู่ใต้ลำน้ำแม่กลองบริเวณวัดนางตะเคียน จากวันนั้นเป็นต้นมานะครับ การตามล่าหาความจริงก็เกิดขึ้น และนำมาสู่เหตุการณ์เหลือเชื่อขึ้นมากมาย ที่เราจะนำมาบันทึกไว้ในวันนี้กับปรากฏการณ์ลึกลับ ยักษ์แม่ใหญ่
หมดเดี๋ยวขึ้นไปหลังคา หนาวเหลือเกิน
ปรากฏการณ์ลึกลับแห่งวัดนางตะเคียน จังหวัดสมุทรสงคราม ว่ากันว่าที่นี่คือปฐมแห่งศาสนสถานที่มียักษ์เป็นผู้ปกปักรักษามาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งทุกวันนี้
พระนางสุพรรณอักษรจอมเทวี สมุทรสงครามเนี่ยท้าวเวสสุวรรณแกไม่ใหญ่เนี่ยคู่แรกของจังหวัดสมุทรสงครามเลยอ่ะที่อื่นไม่มีเลย อยู่ริมตลิ่งแล้วตลิ่งพัง
ก็เขาก็เอาขึ้นไงนะแต่ขึ้นไม่ได้ ท่านไม่ยอมมาขึ้น ท่านไม่ยอมขึ้นเลยก็ ลงไปเรื่อยๆจนนานเลยอะ ไหลร้อยกว่าปีได้แล้วที่ลงไปในน้ำมันนะ
แม้กายจะจมไปอยู่ใต้น้ำนานนับร้อยปี แต่ชาวบ้านที่นี่ต่างยืนยันว่า ในห้วงเวลานั้น พระนางสุพรรณอัปสรหรือยักษ์แม่ใหญ่ ไม่เคยละเลยที่จะปกปักรักษาศาสนสถานแห่งนี้
ตามวัดเนี่ยไม่ค่อยมีใครมาตอนสมัยนั้นนะนะโอ้โหกลัว กลัวแม่ใหญ่กับพ่อเท้าอ่ะเวลานั่งเกจะเดินรอบวัดเลยกลางคืนอ่ะ
ลุงข้าวไม่ใช่เหรอที่ชวนฉันกินนะจนฉันเมาแบบนี้
ไม่เพียงแต่ภายในขอบเขตขันธสีมา ว่ากันว่าแม้แต่บริเวณเวิ้งน้ำหน้าวัด ยักษ์แม่ใหญ่ก็ยังคอยดูแลมาอย่างยาวนาน
เอ้ย เสียงอะไรอยู่ในน้ำวะ เฮ้ย อะไรเราลุง
โอ้ ไอ้ยศไอ้ยศ ไอ้ยศ เอ็งว่าแค่รูปปั้นเฉยๆใช่ไหม
ก็แค่รูปปั้นเฉยๆ
ข้าว่าไม่ใช่รูปปั้นธรรมดาว่ะ
อะไรเนี่ยลุง
เอ็งไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัว
ดี งั้นข้าฝากเอ็งด้วยแล้วกันนะเว้ย
อืม
ข้าไปละ
เฮ้ยช่วยด้วย ลุงข้าวเอ้า ทิ้งกันอย่างนี้ได้ยังไงแล้ว เออเว้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ย ลุงข้าว ฉันว่าใช้วะ สวัสดีครับ ผมไปแล้วนะสวัสดีอีกทีลุงข้าวลุงข้าวล่อฉันด้วยสิ
แต่แม่ใหญ่บางทีแม่ใหญ่อะตอนที่ยังไม่ได้ขึ้นนะนะมีคนก็เจออยู่ในน้ำอะยืนยืนอยู่กับลูกอะอุ้มอยู่ในน้ำเลยอะยืนอยู่อะ ให้คนเห็นประจำเลยอะเราเราตีสองอะ แกจะขึ้นมานั่งที่ท่าน้ำมาให้เห็น
อาถรรพ์แห่งลำน้ำปรากฏการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นในวัด แม้ผู้เฒ่าผู้แก่จะยืนยันว่า เกิดจากหุ่นปูนปั้นยักษ์แม่ใหญ่ที่จมลงไปใต้น้ำเมื่อหลายร้อยปีก่อน แต่ทว่ากับผู้คนรุ่นปัจจุบันต่างเชื่อว่านั่นเป็นเพียงเรื่องเล่าขานตำนานท้องถิ่นเท่านั้น จนกระทั่งมีชาวบ้านคนหนึ่งฝันไปว่า ยักษ์แม่ใหญ่เดินมาหาถึงบ้าน
เฮ้ย
ข้าหนาวเหลือเกิน ข้าทนหนาวในน้ำมานานนับร้อยปีแล้ว ช่วยเอาข้าขึ้นมาที ช่วยข้าที ช่วยข้าด้วย
แล้วแม่ใหญ่ก็ไปเข้าฝัน บอกว่าท่านจะขึ้นมาท่านอยู่ในน้ำนานแล้วจะหนาวอ่ะ ก็เลยบอกให้ช่วยเอาขึ้น เขาก็ไม่เชื่อนะเขาก็เฉยๆกันไปแล้วทีหลังเขาก็มาแม่ใหญ่มายืนให้เห็นเลยอ่ะ
ไหน ตรงนี้เนี่ยนะ ไม่มันจะมีเลยวะ โอ้ยฝันลมๆแรงๆไปได้ ถ้ามียักษ์จริงๆอ่ะ แน่จริงก็ออกมาเลยดิ อย่าเก่งในในฝันอยู่วะโถ่เอ้ยเสียเวลาว่ะ เฮ้ย ยักษ์ เฮ้ย เฮ้ยยักษ์ ยักษ์ อย่ายักษ์กลัวนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยักษ์
หนาว ฉันหนาวเหลือเกิน
ยายกลัวแล้ว
ช่วยฉันขึ้นไปก่อน ฉันหนาว
แล้วเขาก็ถึงได้ตกใจมาลองหาเตรียมอุปกรณ์อะไรเงี้ยนะมาลงไปดูอ่ะ
บ่ายของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชาวบ้านตัดสินใจพิสูจน์ปริศนาความฝัน ระดมกำลังคนและเครื่องไม้เครื่องมือค้นหาร่างยักษ์แม่ใหญ่โดยใช้คำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่เป็นเบาะแสชี้ตำแหน่ง
ทีแรกไม่เจอหรอกลงไปในน้ำนะไม่เจอคำเท่าไหร่เท่าไหร่ทั้งวันก็ไม่เจอทำพิธีบวงสรวงใหญ่
พิธีบวงสรวงขอขมาและบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางถูกจัดขึ้นบนฝั่งโดยหวังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณที่นี้ เปิดทางให้กับทีมค้นหาในน้ำ
พอบวงสรวงหันกลับไปเสร็จข้างล่างเขาบอกว่าเจอเลยพอดี บริเวณกลางคลองเลยอะ ที่สายไฟข้ามคลองกลางคลองพอดี พอแม่ขึ้นมาโอ้โหดีใจเลยกอดแม่ร้องไห้กันเลยอะ แกอุ้มลูกเอาขึ้นนะไม่ไม่ให้ลูกจมเข้าไปที่ดินอะไม่มิดลอยลูกลอยขึ้นมาอุ้ม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อรูปปูนปั้นยักษ์ไร้ศีรษะประคองลูกน้อยที่นำขึ้นมาจากใต้น้ำ เมื่อได้รับการบูรณะซ่อมแซมแล้วปรากฏว่า มีลักษณะตรงตามกับที่ชาวบ้านฝันเห็นทุกประการ ที่สำคัญยังสร้างปาฏิหาริย์ให้กับผู้ที่เชื่อถือศรัทธาอีกด้วย
เขามาอธิษฐานนะนะเขาไม่มีเขาแต่งงานมาสิบห้าปีไม่มีลูกแล้วเขาก็มาขอเอาน้ำนมเอาน้ำเนี่ยไปราดหัวนมท่านน่ะแล้วก็อธิษฐานแล้วเขาก็เอาไปกิน
น้ำรดผ่านร่าง อุปมาเสมือนกับน้ำนมจากยักษ์แม่ใหญ่ หลายคนเชื่อว่าเมื่อนำไปดื่มกินแล้วจะประสบความสำเร็จสมหวังดังคำอธิษฐาน
แล้วน้ำท่านเนี่ยจะหวานหวานเหมือนกับไงอะหวานเจี๊ยบหรือหวานเย็นมากเลยอะแล้วอีกหนึ่งปีเขาก็พาลูกมาเขาบอกนี่ไงพี่ ผมได้ลูกแล้วครับ
จะเป็นเพราะความบังเอิญหรือเพราะเหตุใดก็ตาม คุณสาธิตาก็ยืนยันกับเราว่าน้องเกรซหรือเด็กหญิงกัลยาพรลูกสาววัยห้าขวบคนนี้คือลูกที่ยักษ์แม่ใหญ่มอบให้ตน
ก็มาขอว่าอยากจะได้ลูกผู้หญิงคลอดออกมาขอเป็นผู้หญิง และให้เลี้ยงง่ายเลี้ยงได้ไม่เจ็บไม่ป่วย ใครเจอใครเห็นใครรักไม่ให้มีใครเกลียดและทุกวันนี้ลูกก็เป็นแบบนี้จริงๆไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยแล้วไม่กลัวใครพอใครเกเขาเขาจะบอกเลยเขาจะไปฟ้องแม่เขาถามว่าฟ้องแม่ที่ไหนเขาบอกว่าไปฟ้องแม่ยักษ์แม่ยักษ์คือแม่เขา